เอาไม่ได้
คือปืนเลือกได้ด้วยเหรอ
เราเล่นเป็นเราต้องทำยังไงต่อทีนี้
โอเค
คือนี่คือเราต้องมายิงฆาตกร
เออคนนี้ฆาตกร
เรามีตังค์อยู่เราก็แบบหาปืนดีๆแล้วก็ซื้อก็ได้
โอเค
230ซื้อเลยก็ได้ถ้าจะใช้
มีคนหาย
เอาไปเลยปืนกระบอก
ตารางคุณขึ้นสีส้มอ่ะ
ของจริงเอ้า
อ๋อเหรอตาขึ้นสีส้มเหรอ
เอ้ยฟรีดอมขึ้นสีส้มฟรีดอมขึ้นสีส้ม
มึงเอาไปเลย
ผมขึ้นสีส้มเหรอ
ใครขึ้นสีส้มไม่สีส้ม
คุณไปทำอะไรมาคุณไปทำอะไรมาฟรีดอม
แล้วผมก็ต้องไปหาบอร์ดอื่นที่มันมีลูกซอง
ไม่รู้
ใช่มัน
ไม่รู้ผมก็เดินงงๆของผมเลยขึ้นสีส้ม
มีปืนอื่นก็มีในห้องน้ำมีของดี
ไม่มันต้องไปยิงใครมาหรืออะไรมา เอ้ยใจเย็นใจ เอาเลยเหรอ โอเค โอเค เฮ้ยแต่คุณไม่ขึ้นสีส้มแสดงว่าคุณฆ่าถูกใช่ปะ
เดี๋ยวนะ ฮะ
ฆาตกรเอาปืนไปยิงเล่น
เห็นไหมฟรีดอมผมว่าแล้วคุณเป็น
อีหลังอ่ะเดนเนียนอีนะ
สรุปใครเป็นวะ
คิดว่าเป็นมันเราไว้ใจ
คุณฟรีดอมแบบ
มันเหมือนบางทีมันมีแฟ้มเกิดด้วยนะ โอ้เดี๋ยวไปซื้อแฟ้มละ
หายคุณไม่หายไปไหน
อ้าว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 
จะรู้ หายไปไหนเนี่ย
ลองไปดูข้างล่างเปล่า
โอ้ฟรีอ่ะ
ไม่ คุณฮันเตอร์ไม่ต้องตามมา
โอ้ อ๋อหยิบอ้อ
ไม่ตามมา
โอ้
ไม่ตามไม่ตามไม่ตาม
ผมแนะนำ
สวัสดีครับ
คุณกุล่าหายไปไหน
เฮ้ยผีชนะ โอ้ยคุณแจ็คเหรอทำไมคุณแจ็คชอบเป็นวะ
คุณแจ็คเขาเก็บหมดเลย
ตั้งแต่ตายที่แล้วนะ
ปล่อยให้ผมซื้อปืนเลย
Psych! That's the wrong number!
อ๋อ อ๋อนี่ซื้ออ๋อซื้อต่อได้เหรอโอ้ยเจ๋ง
ฉันได้เก็บตังค์ฉันไม่มีตังค์
ใช่ใช่ซื้อ
ศาสตร์อันนี้ต้องใช้กุญแจ
แบบตู้แบบเนี้ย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 
อ้าวแปะไปแล้ว
อ่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
คุณแจ็คแปะเอา
คุณแจแปะเอกสารสองอัน
เอาชิบหาย
สองอันอ๋อเหรอ
น้องพิมพ์
อะไรผมวางแล้วดู ดู
เอารอรอรอ
ดู
อ๋อโอเคโอเคกลัวกลัวน้องพิมพ์อ่ะ
ดู ลืมว่าใส่ไรโอ้ my god
พี่น้องพิมพ์
เสียใจ
ส่งไปหาของหน่อยเอ้ย
ขอโทษน้องพิมพ์ขอโทษอุ้ยคุณฟรีดอมทำไมมาทีหลังอ่ะคุณฟรีดอมทำไมมาทีหลังอ่ะ
ฮะไม่ผมเดินลงไปชั้นข้างล่างเฮ้ยเดี๋ยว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 เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเลยอุ้ย
คือ
คุยกับสาวยี่กลัวไม่ได้สิ
ไหน
ว้าเสียงจังเลย
ไอตัวที่ท้าให้ยิงอยู่ไหนไอตัวที่ท้าให้ยิงอยู่ไหนไอตัวที่ท้าให้ยิงไปไหน
ตัว ที่หาให้ยิงใครวะ
ไอตัวที่ท้าให้ยิงอะฮะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะคุณโทนี่อะไรอ่ะคุณโทนี่เฮ้ยฉันอยากได้แฟนคุณฟอนอย่าเพิ่งฆ่าฉันนะฉันขอให้แฟนก่อน อ๋ออ้าว
Woo! Yeah, baby! That's what I've been waiting for. That's what it's all about. Woo!
อะไร
ไม่ใช่ผมได้ไม่ใช่ผมได้ผมบริสุทธิ์
เอาอะไรมางัดก่อนมันไม่มีวัดใจถือปืนนะเว้ย
เอาผมเอาแฟ้มไปแปะแล้วไงผมบริสุทธิ์ไปดูแฟ้มได้
เอาเหรอแฟ้มไปแปะแล้วเหรอ
ชื่อผมมาดูมาดู
เหรอไหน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 เนี่ยเหรอแฟ้มเนี่ยเหรอแฟ้มไหนอ้าวไปไหนแล้ว ไหนเนี่ยเหรอ
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยชื่อผมเนี่ย
อ๋อ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมลองหาแฟนด้วย
เออ
อ้าวไปละ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขาเป็นบริสุทธิ์เขา
บนลูกซอง บนลูกซอง โคตรเร็วเอ๊ะ ยังไงยังไง ยิง อ้าว
มันมีอะไรน่าสงสัยตรงไหนอะ
นั่นไง สงสัยคุณแต่คุณเล่นเอฟเฟกต์เฉยๆละ
ปะ
เนี่ย
คนท้ายไปคนท้ายไป
เนี่ยยิงผมเฉยเลยเนี่ยคนที่ยิงผมเฉยเลยเนี่ยผมยังไม่ได้เป็นฆาตกรเลยคือกูเพิ่งคราฟลูกซองมาได้เลยแล้วกูก็โดนยิงตายเลย
และประเด็นคืออะไรรู้ไหมผมขโมยลูกซอง
คนท้ายอยู่ไหนวะ
แบบกำลังพูดเลยว่ากูได้ลูกซองแล้วกูโดนยิงตายเลย ยังพูดไม่จบคำเลย
และลูกซองก็เป็นของผม ปืนอ่ะอันนี้ผมขอนะ
นี่ทำไม ตกใจหมดเลย ตกใจหมด
ใจเย็นนะครับยังไม่มีปืนเลยครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเฉียดหน้าไม่ได้ ถ้าจะมองนะว่า
เฮ้ย
I'm dead.
แต่ว่าเหรอ จะทำอะไรกัน นะทำไมเขาเหมือนคน เอาใคร
อ้าวปิดไปแล้ว
เฮ้ยอยู่กับพี่เลยนะ
เดี๋ยวนะว่าแปลกๆละ
เฮ้ยมีแล้วเว้ย เฮ้ยเดี๋ยว หายหมดแล้วนี่หายหมดทุกคนเลยนี่ เฮ้ย เฮ้ยคุณไว้ โอเคคุณไว้ปลอดภัย เอา เฮ้ย เฮ้ยคุณฟรีดอมเปล่าคุณฟรีดอมเปล่าเฮ้ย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 โอ้น่ะ จริงนะเฮ้ยเอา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 อย่าพึ่งอะไรวะนี่
แล้ว
อู้เขาเรียกเอาถูกว่ะ